ได้ทีเนาะในในชิบห่องก็ได้ทีเนาะแล้วละเกช์ว่างไว้เจ้าชองงอแล้วเจอใช่ไหมช้างออกนี่มาล่อได้ไหมนี่ชิซองหองเนี่ยรถไทยอยร่อรคบว่าแซ่บเลยมือต่อไปให้ชื่อป่สร้างกระเล่งมือได้เนาะหาเงินนันบึงหมดเรื่องหมดคืนแล้ว หาเงินนอมายหมอน้ำเดือดคนอยู่ได้นี่กพี่น้องเลยเมียนยังไม่จ่ายวะยังคน,น,น,นละสองล้านเอฟสองล้านหนึ่งแ<อ>สนแต,ตอนนี้กตยอดยังอยู่สองล้านหนึ่งแสนพี่น้องเลยขอไม่ได้วขอเมียแล้กัาเมียยังมาอยู่อ้าวมีแต่ขอเมียไปเสียค่านั่นค่านี่เนาะเริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเลยเนาะ แพงบ้านนอ้องเชอเห็ดหัวไว้แล้วพี่น้องเลยบัานนี้ทางสร้างเพิ่นกาหาก็มาลงใหม่ลงมือมือเ้าเนี่ยเนาะมามั่งตะนางออกพี่น้องเลยะตะดำเพิ่นก็ไปซื้อเล็กกระพวกเพิ่นมาได้ใส่ด้ฮะมาได้ใส่เอาบุป,ปากเลยบ้านนี้มาแต่ไหนเอ้ยยาบอกไปเพียนน้ำปลาคูบ่เพิ่นไปเพื่อนปลาคู่ด้วยฮะไปเพียนน้ำเลาไป โดยพี่น้องไว้สบายดีสวัสดีเด้อทำไมพี่น้องกันเปิสุกุสุกคนเนาะโดยพ่อพ่อกันอยู่หนาห้านเด้อวันนี้พี่น้องเลยอากาศกัสิมันมืดคึ้มขึ้มแท้เนาะฝนตกห้ามขีดินทรายต้องเชิบจักอันนี้ไหลลรงทางมาได้นี่ยม,มาแรงไหมมาป้องไว้ทั้งนี้เนาะยันว่ารถพันเหยียบไปเหยียบมาเลยเพราะว่บาบุ้มีมองถกพี่น้องเลยเดินกับบุ้มีเนาะว่าสิทถกหันวัดยันว่าทางรถพ่อจันเข้าไปได้ พี่ยามาเลยอัสวัสดีค่าก่อนมาเด้อเออยังอยากคืนอยากอาอยู่พี่น้องเลยโอ้ยมาได้ใสน่นี่น่ะซื่อเล็กก็พอจันบอกหานไปตามเพื่อนพี่ย่ามาได้นี่น่ะมาไปเยียนบ่เหมือนี่เหรอ นี่ตะนางเก้าพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเขาใส่ตะนางกั้นเนาะไปนี้ก็สิมั่งตะนางออกก็ใส่กอกำแพงขึ้นมาด้นะเนาะเพอได้อุ่นใจขึ้นมาแน่จังน่อยพี่น้องเลยเพราะว่ากํายังตะนางอันเก้านะ่ะมันแบบมันผูกมันพังเนาะแบบว่าเหยียบเขา่าเหยียบออกก็ได้นะพี่น้องเลยมันเข่าง่ายพรดเข่าง่ายดวงง่ายพรดเนาะยากยากอันบอบบาดภัยไปเลยพี่น้องเลย เลยพอลงเชื้อมันสางดินสางยางมาให้สร้างเพิ่นลงมือมาหนีเนาะโอ้ยสางได้ไปเอาหมูวะอ่ะจะเสียไล่ที่กันแท้เตัวไดเนาะเอาเป็นแอบบ่กเบิรแล้วเบิรแล้วมันมีท่างนั้นบอกให้เรียงน้องน่ะเอ้ยเมียเอาลงเชื้อมือเรียงน้องน้ำแน่ปูใหญ่ไมีปูใหญ่ปูน้อยอีกเลย แม่บอเค่ยากแม่เค่เป็นน้องที่นี่เอกจากเธ้าโอ้ยเลยไม่อยากมีน้องเด้อน้อยใจแม่เพิ่นพี่น้องเลยโอ้ยแบบแบบนี้โบต้องมีน้องให้น้องเชื่อสี่เนาะอย่าน้องเชื่อหน่อยใจเลยโดยแต่ก็เพื่อนซีโฟนแต่ไม่เอาจากว่าเขียดช่างว่าพี่น้องเลยนี่หน่อยชองแชมปีนึงก็ได้แม่เพิ่นมีน้องพี่น้องเลยหากระโขดน้องเพิ่นน้อยใจเพิ่นอาเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าสินี่เอกจากบ้าน โอ้อคือมันเก่งกล้าสามารถแท้บอกช่างว่าเดิโอ้ยสิบกว่าก้าวนอกไ้น้องเชิญสับปีรดได้แบบนี้อยากน้องเชิญหนีออกจากบ้านเป็นได้ใช่คนน้อยเดี่ยง่ายอยู่บ่ไม่ได้หายบ่ไม่ได้ยินเสียงหายพี่น้องอยู่ใกล้กันเลย เรียงน้องเด้อไปฟางต้องเชิญไมาเรียงน้องน้ำเด้อน้องให้บ่ตัดแล้วบ่ชุดงามมันไปงานอันนั้นน่ะงานแต่งอ่ารลำพอนเจ้านะงานเจ้าลำพอนเพิ่กเกษมานได้เพี่น้องเดือนหน้าเลยเนาะเดือนหน้าแล้วบ่อกเหเกมาอู้สบปนอนคักลุกขึ้นมาฮึไปมานั่นว่ะ ไอแนวเดไม่เไปใส่แล oh, <restrial noise> oh, oh. mm ้ว hmm. น mm ีต hmm. ีก like <itu>? ้นนะโอ้ยได้แล้วฝากวันนี้ะหาพัน hmm. ก <pronunciation to media> mm hmm. <atisfied> ี่ไปเดนไม่แล้วไ่าโอ้ยันหังเาหายตักันให้สบมเนเลย่จังชื่อเยดีน้ีได้เฮียเงี้ยเฮียเง เทน่ะเออปูปูพันกีดปูขันกีดปูคันกีดหนาท่างพี่น้องเลยโอ้ยมันก็ได้แด่คอศอกอยู่แล้วเฉยแล้วกันปูทางกันกันขมุยกันขมุยกันขมุยทางพอแค่ลงไปว่านี่แล้วกันขมุยพี่กันแล้วก็เตรียมเมื่อฟังมวลน้เรื่องแล้วว่ากันนำมักจับอยู่ทางนี้ก็คือกันได้พี่น้องเลยเลื้อๆพอจะไปป้ายนะฮะไปเบื้องรูกสร้างเห้ทัศใส่เลยเพิ่นมั่งแต่นางออกอยู่ทางหลังบ้านโหตั้มตั้มย โดยให้วาสไงเพื่อนเห็ดกำแพงเอละจากพออนิ้วก็เห็นว่ากำแพงแพงอยู่บ่ราคาเพิ่นบ่เคยบ่เห็นทางสร้างเพื่อนว่าห้องนึ่งนี่สามแสนห้องละห้าร้อยละแพงบ่แบบก่อขึ้นากานัะเทข้านเพื่อเท่านั้นไหเบ่ได้มีอย่างเพิ่มเติมนะพี่น้นองอยังบริเกตออกตะนงตะนางกัน ประมาณแหละเพิ่นก็เฮ็ดเต็มบ้านเฮาจักแพงจักถึกแล้วพี่น้องเฮาก็บ่เคยเฮ็ดเออๆเฮือนกเฮือนบ่แต่ห้องนี้มันสิซ้กันบ่นว่าเพิ่นคิดเป็นห้องเนห้องเสห้องเฮาทีด้่บ่โอ้ถือว่าคุ้มเลยบ่้องแม็กอืมถ้าเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยจักแพงจักถึกแหละเนาะยังบ่เคยเฮ็ด อ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดตามราคาบ้านเฮาแหละไรเป็นห้องเลยไรเป็นล็อกเลยล็อกกระห่าร้อยบาทตีเป็นเงินลาวเฮากระซามแสนเนาะเี็นยังเนาะเบิ่งขมังเมื่อกี้ว่าห้องละห่าร้อยเป็นยังไงจางเบิ่งเงินขวัญเมื่อกี้ขนองอ่อนเลยเป็นยังไงสามสิบกุลันป้าตุ่เพชรขแพงนะบ่แล้วแต่งเงินดิโอ้ตุ่พี่น้องเลยสามสิบกุลัน 0บาทระหานใจเลยต้องสาวบาทมาหานใจโอ้แห่นแต่งเนี้ยคือว่าแพงแท้แต่งทั้งซีทั้งอัไเลยอืมท่าสูงท่าซีท่าซีกัแงโอ้ท่าอนี่เสาเซลอีกที่ตัวเสาละไดไปขายหน้ามีตู่ได้อม่ใ่ช่ซะาาได้ต่ได้แขายหน้ามีตู้ยิกทงนะขายง่วนเชิญนะขายงัวเห็ดเทือนเนาะ โดยโดยกับฟังราคาพันก้อนเนาะขอพันอยังได้ยี่อว่ะต้องได้ว่ะอ้าวพันพันได้ชติคนกสร้างนสร้างเวียดบอคือมาแพงแท้สารพ่น้องเลยเนาะสามสิบสี่สิบล้านปั๊ดตัวเอาไว้ก้อนช่ด้เราเชิญเนาะชุมือีนี่หาเงินอันค่านมน้องวินกับพวกแหงเนี่ยว่าคิดว่าจะเปลี่ยนน้องวินเป็นกินนมไอคิวยาแล้วกินน่ปีก่อนเนาะกินนมมันนี่ก็ถือยกกยาอะ nó muốn dạy con này nó lên đây men vô rồi cái bát canh chay là rồi đi chắc gì chọt nấm nấm vinh ăn hết hơn bảo Đôi rồi Mẹ nó người mà hai bỏ đáy sốt mồi men men ร้อยหนึ่งกับหกสิบพันหกสิบห้าพันเนาะแต่กี้รอยหนึ่งเศร้าห้าพันมายังเครื่องคลองกระแพงขึ้นบ่าทเล็กหลานี่กับพลงเชื่อไปลากมาเนี่ยใช่พลันรบใช่รบอยันว,ว่าพลันมาทวงกำลังมายังกระแพงนี่เดี๋ยวเป็นราคาบอลเลยลงเชิดเจ,เจ้เดือปีนต้องรุ่มดุเพื่อน้มีหอยก้นเพื่อน่ะโอ๊ยเจินลงมาแหละ มึเนี่ยพ ajar รักยังไปบ่งดูพจันทรักงั้ตู้ไปบ่งนี่ใจแน่ใช่เดอรักเอาเบร์รักเอาเบร์โอ้ยรักเบร์ไปให้พระแคกเนี่ยเเหเฮ็ดทั่วแล้วก็เมื่อยขึ้นกันเบไปให้้่าง่อน้ได้้างบ่หาก็เริ่มหาก็เริ่มมากมาั่วมากแค่เมื่อกี้นี่หากรเริ่มกระชุกำลังแล้วไหนที บอกเราด้วยน้ำอยู่ฟังนีเด้อยมาไว้ฟังหน้าพี่ด้ด้วยด้ยไปใส่เปื้อนเป็นไรอันจะคุยน้ำชาให้กินอยู่นอนน้ำบอทำเสียงเฉยเฉยเชอจะค้นนะหาชากหาชาบอแล้วบ่หาค้นบโอกินอยูน้อนน้ำไปได้พี่น้อยไฟช็อตบอกโอ้ยไฟมาชุดก็ได้รเนาะ หล the ังบ anyway. like ้านก็ชิมีต้นดอกดักพี่น้องเลยเนาะต้นดอกฮักไม่ดาพี่น้องเพิ่นเข่าฟาควันพิ่นก็ับคำมาเอาได้พี่น้องเก้าติดคนมีบ่เก้าติดคนว่าอะไรกันจอดได้บ่ไปจับกับไรได้แบบนี้เนาะหลังบ้านนะพี่พี่น้องเลยแจกตั้มจ้ะพี่แล้วอันเพิ่นห้องละตามแซงเพิ่นว่าตั้งถามอาบุญว่ามันก็เฮ็ดขึ้นกันแล้วกัน เดหอกนึองสามสี่หาอกไ้ทางนี้นะสองหอกสองหอกได้ได้หาหอกก็ได้ี่เนาะได้ได้ิหอกก็ได้ีเนาะแล้วแล้วก็เห็บ้างไม้เจ้าชงหอกนแล้เจ้าชวช้างอานี่มาล่อได้สิบสองหอกเนี่ยลดอไ่คบว่าแซ่บเลยมือต่อไปให้ชื่อบ่ พิห้องได้ว่าเนาะแสดงเลยจูเลยเนาะตอกันเลยตอกันเลยใส้าวิดกาแล้วกาลวอยู่านี้มี้ว่เครื่องเอเทคานมืนี้ให้เปิดใหเปิดครั้งสั้ิ เออฮะสรุปคนยามเนี่ยปีนี้โอ้ยสร้างมาจ้างมายามก็ได้วะเคนได้แต่เทคานหมอนี่เลยปั๊บไผ่เลยช่างเลือ ดินเกงนักจะซื้อเราเขาไม่ได้ถามด้อครับแต่ทำได้เราโน่นตัวได้เลยนี่มเงตเป็นองื่อนเขาจับแตงออกมาน่เปเาาวแตง่นื่อนรับแตงชาอีโบมาพอ รับแตงสาวให่่าววะดูกาวว่าจกมือผนเห็ดเชือนั่นจกมือก็บอกเือนใกล้องเฮียนนะอันนั้นมันสิหายกองเฮาได้ตัวนาเนาะอุณยซื่อวเมนยุดงอมเรื่องนะบ้ อ๋อแม่เนี่ยเลยหามยาคูทีมงานเจ้าภาพมอมเรื่องบม่ได้มีเวอร์สหามยาโคยาคูเหยื่อเหนียวมีบอกไปเห็นยาคูเพิ่นตกห่างกันได้หยิบร้อยเลยบอกอ๋อแม่เนอะโซ่สามกองสามกองเนาะกองหนึ่งหกคนาทำย่านนี้น้องวอมไปดีๆเรื่องของแข่งกันรุ่มให้ได้จองตัวไว้เพิ่นแล้วเลย ถ้าเบิ่งมือบุญอีบานพี่น้องเลยสร้างก็เลีงมือได้เนาะหาเงินนั่นเบิ่งหมดลำเดือดน่ะหมดคืนแล้วยังหาเงินนอจ่ายหมดลำเดือดคนอยู่ได้นี่กเลพี่น้องเลยเนี่ยยังไม่จ่ายบ่ะยังคนละสองล้านเอฟและสองล้านหนึ่งแสนตอนนี้กตยอดยังอยู่สองล้านหนึ่งแสนพี่น้องเลยกอไปแล้วกอเมียแล้หัวใ เอ้าม่แต่ขอเมียไปเสียค้านั่นค้านี่เนาะวัดซินได้ไหมนี่พี่นองไยแมนอยู่สินหญ่เนาะอยางเจ้าของเพื่อนหลังนี่เพื่อนจะมาเนียพี่นางเพื่อนคือสิงงเงี้ยเนาะมาทุกยังเออให้ก็สาวชุดน้อยเรากับสาวกันเนาะเออเพื่อนเห็นเพื่นเห็ดกําแพง No, rì cẩn thang luôn ở đây. nè. bó hàm mỹ đất, hắn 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 lên hắn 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 อ้าวเนี่ยมีเนาะมมียังไมสางโอ้ยจมเม็นไดอเนาะไอ้สางคนไ้ข่าวบล็อกปนียาเนาะอะระวาขาดยังอยู่ดิจเนดินบล็อกมากรอปะประมาณเท่าไรแม่สางดองเพิ่นคิดลก็ขึ้นนขนาดได้ิ่นกรอจักก้อนบ่กรอบละสามแถวนะ

มาอยู่หลังบ้านพี่เนาะให้ตาพร้องเชิอมันะถามไทยเรื anie, ่องสร้างพักๆไข้างนี้เขาจะได้ก่อกำแพงไว้เลยเนาะพอได้ปิดแน่จักหน่อยพี่น้องเลพราอุ่นใจไงไผ่มาซื้อลูกละไผ่มาซื้อเอ้าคือเอิ้นไม่นัดกินนี่เอิ้นมันไม่นัด้ลยวะไผ่มาซื้อโอ้ยได้บอลแล้วพี่น้องเอ้ยสองแสบเอ้อซื้อๆดิโอ้น้ำแข็งอ่ะ เดี๋ยวเออน้ำแข็งกันเจอคือบ่เน้ำแข็งนะกินี่น้ำแข็งเออน้ำแข็งนะน้ำแข็งมาโชง์ม่ดัดแน่ถึกสเปกพอดีรอกวันนี้กองขีดใส่หน้าบ้านช่ำพี่น้องเอ้ยแต่เ,เก่าเจอขีออดใส่ใส่กระบือเออยย่าไม่ได้ไปเหมือนเช่นตะเล้งบ่ลูกไม่ได้ไปผูอันนี้ก็ลูกไม่ได้ไปบ่ไม่ไม่ยากพไปบ่ อันนี้ลานป้าคู่ได้หนิพี่น้องเลยอันนี้มันเลิกมันเลิกเลยน้องไม่ย่านันชวนน้องเชิญไปน้ำเด้อบันี้เด้อเดือดเดือดเลยมันเดือดเลยคนน่ะมามานบันเด้พี่น้องเลยแม่เชื่อสร้างน้ำแข็งไว้เนาะพอดีเป็นมาส่งอ้าเปียกไปเลยพ่อเจ้าไว้ในครูปไน้องให้น้ำแข็งไว้ให้ à vào con thế con ơi thế thường chạy sang nhưng mà này à cạt dìn dìn phun tốt ý bạn nào này nào ăn tân lập bùn nhú nó Để rồi à. nhân nào tân lập bùn đền sàm nhú thế nào bùn đền sàm một hơi phạt con nào năm khèn chơi xì lái thấy bùn chưa hai bài hai ma bộ phô khi mà สพีพ่น้องเล,ลาพี่ดาน้องก่อนเน,ะนาะทางลำแข่งก่อนโดยพี่น้องเลยเนาะอ้าวจ้ะลาพี่ดาน้องเลยเด้อเนาะพ่อๆกันคลิปหน้าพี่น้องเลยทางพอต้องเชิดกับอาบุญเพิ่งจะเสียออกไปแล้วเน,ะนา,เนนานเนะไปแ,แล้วแข่งจนช่วงหนาวันไหนเนาะน้าวมันค่ะแกเสิหนาววันนี้นะเนาะเมื่อวานนี่ห้อนมาห้อนวานนี่ห้อนคือฝนตกเลยนะวานนี่เอา้าเอาตัดผ้ามาเมื่อน,นี้สีบดบด ฝนตุกแท้ๆมาเนี่พี่น้อยทำทางทำอันดอกม่วงเด้ดอกม่วงดอกยิ้งโชว์สาวนี่กะโอ้ยเจินบัไดเสื้อเม่อเงว่าสั่งสิให้ค่นเคยไปยาว้นน้องห้เป็นไงแม่แม่สบายดีลาทีลาน้อยเด้อสบายดีมาสุขสุขคนเนาะ